สมาชิกเพื่อนกับหนึ่งบอลเต็งประจำวันที่ 16 เดือนมิถุนายน 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวนั่นนะครับสำหรับคืนบอลเน้นนะครับ ก็พลาดไปกับจุดโทษยิงไม่เข้าแพ้ไป0-1ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์สแควร์ add ไลน์มาที่เลท TD789 ข้างหน้าก็มีแอดนำมาโดยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเน้นกีฬาหนึ่งในสมาชิกได้ลุ้นทุกวันนะครับ วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในศึกบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์เตะเวลา 01:45 น.ตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมด็อกฮีด้ากับแชมร็อกโรเวอร์นะครับเจ้าบ้านอันดับที่ 3 20 นัด 31 แต้มทีมอันดับที่ 1 20 นัด 39 แต้ม ล่าสุดที่เจอกันนะครับด็อกฮีด้าบุกไปแพ้0-3มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับล่าสุดทีมเจ้าบ้านด็อกฮีด้าครับเสมอทีมเซนต์แพทริกไป0-0ส่วนแชมร็อกโรเวอร์ เอาชนะเชลบอลไป2-1มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับ ก็ถือเป็นเกมนัดที่ 21 ในเกมลีกของทั้ง 2 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านด็อกเฮด้าลงสนามลีกมา 20 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 10 5 นัดล่าสุดเกมลีกไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน ชนะไป 1 เสมอ 4 นะครับมาดูฝั่งทีมเยือนแชมร็อกโรเวอร์บ้างก็ลงสนามเกมลีก 20 นัดเช่นกันชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ไป 3 9 นัดล่าสุดเกมลีกไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 6 เสมอ 3 นะครับ เจอกันโดยรวมมองผลงานหลังไปนะครับหลังๆเจอกันแชมร็อกดูดีกว่าราคาไม่ทีมเยือนแชมร็อกโรเวอร์ต่อในราคาครึ่งกับลูกแน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มเจ้าบ้านถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้ใครต่อเนื่อง 5 นัดส่วนแชมร็อกโรเวอร์เกมชนะดูดีกว่านะครับ ดูจากผลงานการเจอกัน 3 นัดล่าสุดแชมร็อกโรเวอร์ก็เก็บชนะได้ต่อเนื่องติดต่อกันมองว่าบางคนนี้เป็นทรงบอลแพ้ทางน่าลงทุนต่อทีมเยือนแชมร็อกโรเวอร์ในราคาครึ่งกับลูก1เม็ดมีแน่ครับเราลุ้นเม็ดที่ 2มั่นใจบอลต่อครับต่อแชมร็อกโรเวอร์ในราคาครึ่งครบลูกพอจำที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ